ครับกลับสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านครับ วันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับจากทางช่องธนะพัฒน์ ชาแนลนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะฮะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารนะฮะจากทางช่องของเรานะครับ วันนี้นะครับเราจะมาประกาศรับซื้อนะครับเหรียญสิบบาทนะทุกปีพศเลยนะครับ ให้ราคาสูงสุดถึง ห้าพัน บาทนะครับและก็จะมาแนะนำให้สาระความรู้เกี่ยวกับเหรียญที่นิยมเล่นหาและมีราคานะครับ ก่อนอื่นเรามาอัปเดตรายการที่ยังเปิดรับซื้ออยู่นะครับ ก็มี อี พี สองร้อยห้าสิบห้า สองร้อยห้าสิบหก สองร้อยห้าสิบเจ็ด สองร้อยห้าสิบแปด สองร้อยห้าสิบเก้า สองร้อยหกสิบ สองร้อยหกสิบเอ็ด สองร้อยหกสิบสอง สองร้อยหกสิบสาม สองร้อยหกสิบสี่ สองร้อยหกสิบห้า และ สองร้อยหกสิบหก นะครับ รายการเหล่านี้นะครับทางช่องของเรานะยังทำการเปิดรับซื้ออยู่นะครับ หากพี่น้องนักสะสมท่านใดนะครับสงสัยอย่างไรนะครับเข้าไปเปิดทวนดูตามรายการที่บอกไว้นะครับจะได้ไม่พลาดโอกาสกันนะครับไม่เสียโอกาสนะครับเผื่อทางช่องของเราปิดเป็นบางรายการนะครับ นะและต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับที่คอมเมนต์มาทักทายพูดคุยนะครับนะทางด้านใต้คลิปของเรานะครับ นะ รบกวนพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับ กรุณาดูคลิปกันให้จบก่อนนะครับจะได้เข้าใจนะครับ นะว่าทางช่องของเรานะครับประกาศรับซื้อเหรียญแบบไหนนะและแนะนำในช่วงไหนนะช่วงไหนรับซื้อนะครับช่วงไหนแนะนำนะครับ นะดูให้เข้าใจก่อนนะครับ ถ้ามีเหรียญตามที่เราประกาศรับซื้อนะครับ ส่งรูปมาประเมินราคากันเลยนะครับทางไลน์ของเรานะครับ ไอ ดี ไลน์ของเรานะครับให้ไว้ช่วงต้นคลิปนะของทุกคลิปนะครับเพราะว่ามี เอฟ ซี บางท่านนะครับ นะยังทักทายมาใต้คอมเมนต์นะครับ ว่าจะติดต่อทางไหนนะครับ นะแสดงว่าดูคลิปไม่จบนะครับ ครับมาดูช่วงแนะนำกันวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำกันก่อนนะครับ ให้สาระความรู้กับพี่น้องนักสะสมมือใหม่นะครับ วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับสีทองเหลืองนะครับ นะสีทองเหลือง นะ เป็นเหรียญที่นิยมเล่นหากันนะครับสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ นะปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนั้นนะครับมีราคาเล่นหากันนะครับก็คือเนื้อทองเหลืองนะครับเนื้อทองแดงยังไม่มีราคาเล่นหานะครับ นะยังไม่มีราคาเล่นหา ราคาเล่นหาของเนื้อทองเหลืองนะครับนะ นะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพความสวยงามนะของผิวเหรียญของเหรียญนะครับ นะและความพึงพอใจทั้งสองฝ่ายนะครับ นะทางช่องของเรานะก็เคยประกาศรับซื้อนะครับราคาถึง สามพัน บาทนะครับ นะก่อนหน้านี้ถึงตั้งแต่ห้าร้อยถึง สามพัน บาทนะครับ นะ นะเป็นเหรียญที่นิยมเล่นหากันหายากนะครับเป็นเหรียญหายากนะครับ นะ ผลิตมาน้อยนะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกหนึ่งเหรียญนะครับ นั่นก็คือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับ ยี่สิบห้าสตางค์รวงข้าวนะครับ นะ ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนนะครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์รวงข้าวนั้นนะครับถ้าเป็นเหรียญปกติธรรมดานะครับ นะก็ยังไม่มีราคาเล่นหานะครับ ส่วนเหรียญนี้ที่นำมาเป็นตัวอย่างนะครับ นั่นก็คือเหรียญปั๊มเคลื่อนนะครับเป็นเหรียญปั๊มเคลื่อนนะครับ นะเป็นเหรียญ error coin นะครับ นะซึ่งเกิดจากการผิดพลาดจากการผลิตนะครับนะ มาดูกันเลยนะครับเหรียญปั๊มเคลื่อนมีลักษณะเป็นแบบไหนนะครับจะอธิบายให้เข้าใจนะครับ เหรียญปั๊มเคลื่อนนะฮะเป็นเหรียญที่ปั๊มนะครับ หนีจาก center เหรียญนะครับนะเคลื่อนออกไปด้านซ้ายด้านขวาด้านบนหรือด้านล่างนะครับหรือจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังของเหรียญนะครับ นะ เคลื่อนมากเคลื่อนน้อยนั้นนะครับราคาอยู่ตรงนั้นนะครับ นะราคาอยู่ตรงนั้นนะครับ นะ นะครับ ราคาเล่นหากันนะครับก็ค่อนข้างสูงเช่นกันนะครับ ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเรามาดูช่วงที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ เหรียญที่เรามาประกาศรับซื้อวันนี้นะครับคือเหรียญสิบบาทนะครับเหรียญสิบบาท นะครับ เหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้านะครับ นะ เหรียญปกติธรรมดานะครับเหรียญปกติธรรมดาเป็นเหรียญนะครับ สองสีซึ่งมีไส้ทองเหลืองอยู่ด้านในนะครับ นะเป็นเหรียญเนื้อนิกเกิลนะครับเป็นเหรียญเนื้อนิกเกิลไส้ทองเหลืองนะครับ นะ ขอบเหรียญเป็นฟันเฟืองสลับเรียบนะครับ แต่เหรียญซ้ายมือนะครับเห็นไหมครับ เหรียญที่เราประกาศรับซื้อนะครับ คือเหรียญที่มี สีเดียวกันนะครับ และเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ไม่มีไส้นะครับนะสังเกตดูนะครับ นะ เหรียญด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ นะเหรียญด้านขวานะครับถ้าเป็นเหรียญปกติทั่วไปนะครับ นะยังไม่มีราคาเล่นหานอกจากเป็นปีที่นิยมเล่นหานั่นก็คือนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับและปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับถึงจะมีราคาเล่นหากันนะครับ นะ เข้าใจนะครับ ถ้าเป็นเหรียญปกติธรรมดาดูแค่เพียงปีพศนะครับเล่นกันอยู่แค่สองปีนะครับ ปีสามหนึ่งกับปีสี่หนึ่งนะครับ ส่วนเหรียญแปลกเหรียญตลกนะครับที่เราประกาศรับซื้อวันนี้คือเหรียญไส้ทองเหลืองไม่มีนะครับเป็นเหรียญเดียวกันสีเดียวกันนะครับดูกันให้ชัดๆนะครับ นะเป็นเหรียญสีเดียวนะครับ นะ และไม่มีไส้ทองเหลืองนะครับเรารับซื้อนะครับให้ราคา ห้าพัน บาทนะครับ ให้ราคา ห้าพัน บาท นะครับขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ นะ สภาพสวยๆให้ ห้าพัน บาทเลยนะครับ ถ้าพี่น้องนักสะสมท่านใดนะพบเจอนะครับก็ส่งรูปมาประเมินราคาทางไลน์ได้นะครับ นะทางไลน์ได้นะครับ ไอ ดี ไลน์เราก็ให้ไว้ข้างต้นนะครับต้นคลิปเลยนะครับ นะหากพี่น้องนักสะสมท่านใดนะครับ มีนะครับก็ส่งมาประเมินราคากันนะครับทางช่องทาง ร้านของเรานะครับยินดีรับซื้อทุกคนทุกท่านนะครับ หรือหากมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ก็ส่งรูปมาประเมินราคากันนะครับหรือสอบถามกันก่อนได้ทางไลน์ของเรานะครับ นะ นี่คือด้านหลังเห็นไหมครับ นี่คือด้านหลังของเหรียญสิบบาท นะที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ นะรับซื้อทุกปีทุกพศเลยนะครับเหรียญเหรียญนี้เป็นปีห้าหนึ่งนะครับ นะ เป็นปีห้าหนึ่ง หากพี่น้องนักสะสมนะฮะพบเจอนะครับเรายินดีรับซื้อนะทุกปีพศนะครับ ที่เป็นเหรียญเนื้อเดียวกันไม่มีไส้ทองเหลืองนะครับ ไม่มีไส้นะครับ นะเป็นเหรียญเนื้อเดียวผิวเดียวกันเลยนะครับ นะ คงเข้าใจนะครับ ครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะทั่วทั่วภูมิภาคนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยดีเสมอมานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมนะทุกท่านไว้เพียงเท่านี้นะครับ นะ ก็ขอให้พี่น้องนักสะสมทุกท่านนะฮะจงประสบโชคดีนะครับมีความสุขนะครับ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับเข้ามาในชีวิตและครอบครัวนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับร่ำรวยเงินทองนะฮะทุกคนทุกท่านสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ